สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องไอซ์เช่นเคย วันนี้นะคะน้องไอซ์จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นแมปจำลองซักรีดนั่นเอง แต่ก่อนนี้ทุกคนนะคะจะไปรับชมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย วันนี้นะคะน้องไอซ์จะมาเล่นแบบจำลองซักรีดนั่นเอง มาดูกันนะคะว่าแบบนี้มันจะน่าเล่นและสนุกขนาดไหน ป่ะเข้ากันเลยดีกว่าค่ะ นี่เข้ามาเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะน้องไอก็เข้ามาแล้วนะ โอเค กดคำว่าเล่นนะคะ ชึบ ตอนนี้นะคะน้องไอมีเงินเยอะมากเลยนะคะ ตั้ง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาทแน่ อืม อย่างแรกนะคะ ให้เราเลือกร้านก่อนนะ น้องไอเอาตรงนี้ก็ได้กันค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ย เรานะคะก็จะต้องมาเก็บผ้าก่อน อันพวกนี้นะคะ ผ้าที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นผ้าที่ยังไม่ได้ถูกการซักนะคะ นี่น้อยก็เก็บเก็บเก็บใหญ่เลยนะ โอเค คนดูน้องไอซ์สิ นี่นะคะไปะงั้นเดี๋ยวเราเอาผ้าพวกนี้เนี่ยไปใส่เครื่องซักผ้ากันดีกว่า โอเคค่ะ นี่ นี่นะคะ น้องไอซ์มีแม่เหล็กด้วยนะ แม่เหล็กก็คือเราไม่ต้องแบบ เราไม่ต้องใช้นิ้วนะคะ กดผ้าเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะดูดผ้าให้มาเองเลย สุดยอดไปเลยนะคะ นี่ โอเค พอผ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่มันก็จะได้แบบนี้ เป็นผ้าที่สะอาดนะคะ แล้วพอเราได้ผ้าสะอาดแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอาไปไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้นะ ต้องกดนะคะ กดแบบนี้เลย เราก็จะได้เงินมานะคะ โอเค มีอีกไหมนะ กดกด แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ วนๆไปนะคะ แล้วเราก็จะได้เงินเพิ่มเองนะคะ เงินเพิ่มนะคะ เราก็สามารถไปซื้อตะกร้าได้ หรือจะเอาไปซื้อนี่ก็ได้นะคะ เออ เครื่องซักผ้าค่ะ ซื้อได้หมดเลย ว้ายน้อยก็วิ่งใหญ่เลยนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาเสื้อผ้าเนี่ยที่ยังไม่ได้ซักนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย เอาไปใส่เครื่องซักผ้านะคะ โอเค ชึบชึบ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องไอว่า น้องไอเนี่ยเก็บเงินได้เยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน้องไอก็จะ เออเอาเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ซักนะคะ ไปใส่ เครื่องซักผ้านะคะ โอเค นี่นะคะน้องไอก็ใส่ลงไปเลยนะ ชิบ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  โอเค ไป นี่เอาใส่ โอเคค่ะเงินน้องไอเยอะแล้วนะเดี๋ยวน้องไอว่าเดี๋ยวน้องไอจะไปซื้อเครื่องซักผ้าหน่อยนะคะ ซื้อมาใหม่เพราะมันมีหลายลายมากเลย ไป นี่นะคะอันนี้นะคะเป็น ที่ซื้อเครื่องซักผ้านะคะ ไปเลย ซื้อเครื่องซักผ้ากับตะกร้านะคะเอาไว้ใส่ผ้าที่ยังไม่ได้ซักแล้วก็ผ้าที่ซักแล้วนะคะ โอเค นี่ค่ะเป็นลายเครื่องซักผ้านะ มีหลายลายมากเลยอันนี้นะคะก็จะเป็นโซนของตะกร้านั่นเอง นี่นะคะ ว้าว สุดยอดไปเลยนะคะอันนี้ราคาแพงไปหน่อยนะตั้งห้าร้อยบาทเนี่ย อ่ะมาโซนนี้ดีกว่าค่ะเครื่องซักผ้าเนาะ โอเคเอาอะไรอะไรบ้างนะ ซื้ออย่างละสองก็แล้วกันค่ะ อืม เอาอันนี้ก่อนก็แล้วกันค่ะ เอานี้ดีกว่าเอาไหนดีนะ ขอคิดก่อนนะ ซื้อนี้สองก็ได้ค่ะอันนี้ก็ซื้อสองเหมือนกันนะอย่างละสองนะคะ อันนี้ก็สอง อันนี้ก็ซื้อสองนะคะ โอเคซื้อแค่นี้ดีกว่าตังค์ไม่พอแล้วนะคะ หลังจากเมื่อกี้นะคะน้องไอเนี่ยเหลือเงินเป็น หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทเลยนะตอนนี้เหลือแค่สองร้อยยี่สิบเอ็ดเองนะคะ โอ้ ว้ายเมื่อกี้น้องไอโดนรถชนด้วยนะคะทุกคนเดินไม่มองทางเลยนะเราเนี่ย โอเคค่ะเดี๋ยวน้องไอนะคะจะเริ่มเก็บตังค์ใหม่ถ้าน้องไอเก็บตังค์ได้เยอะแล้วนะคะน้องไอจะไปซื้อนี่ด้วยนะคะเออตะกร้าค่ะให้มันใส่ของได้เยอะหน่อยนะ โอเคค่ะ บาย เอาไปให้ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะได้เงินมาสามสิบบาท ไป โอเคค่ะ นี่ไปกันเลย เราก็ต้องทำแบบนี้วนๆไปนะคะเพื่อเราจะได้เงินนั่นเอง ไป โอเคค่ะเมื่อกี้น้องไอซ์นะคะซื้อเครื่องซักผ้ามาใหม่แล้ว แล้วเวลาทุกคนจะทำนะคะน้องทุกคนเนี่ยก็ต้องกดคำว่าแก้ไขนะคะนี่ข้างบนเลย เราก็ทิ้งไปนะคะพวกนี้โอเค นี่ค่ะน้องไอซ์เจ้าเป็นตารางหมากฮอตนะคะสองอัน โอเคแล้วก็ทิ้งทิ้ง แล้วก็เอาเป็นอิฐนะคะ นี่ ต่อไปก็เป็นอะไรดีนะหินอ่อนก็ได้กันค่ะ อันนี้ค่ะเป็นลายหินอ่อน ทิ้ง เป็นลายไม้ก็ได้กันค่ะไม้สองนะคะ ชึบ ชึบโอเคค่ะแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะเป็นไงล่ะ นี่นะคะ แมปนี้เนี่ยสนุกสุดๆไปเลยนะคะน้องไอซ์ขอแนะนำเลยนะคะว่าให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาเล่นกันเยอะๆได้เลยนะ นี่น้องไอซ์ก็ขอเก็บผ้าก่อนนะคะทุกคนดูสภาพน้องไอซ์สิ อือหือ คนดูสิคะ นี่ ใส่ก่อนชึบ โอเค มันก็จะไม่เท่ากันนะคะอย่างเช่นตอนแรกที่น้องไอซ์รีวิวไปเนี่ยเครื่องซักผ้าอันแรกเลยนะคะก็ใส่เสื้อผ้าได้ห้าอันนะคะ นี่แต่ตารางหมากฮอกต้องใส่ตั้งแปดนะคะทุกคน นี่อันนี้ใส่เจ็ดนะคะ ลายอิฐใส่เจ็ด ลายหินอ่อนใส่เท่าไหร่นะ น่าจะใส่เจ็ดเหมือนกันนะคะน้องไอคิดว่า โอเคค่ะเก็บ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  โอ้โหอะไรเนี่ย มีเสื้อผ้ามากองอยู่ตรงพื้นด้วยนะคะทุกคน ไปเนี่ยค่ะอันนี้นะคะเป็นลายหินอ่อนก็ต้องใส่เจ็ดนะคะแล้วก็ไม้ใส่หกนะคะ นี่ชุบโอเคนั้นก็สำหรับวันนี้นะคะน้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะบ๊ายบาย